POP MART ผู้นำกล่องจุ่ม Art Toy เขาทำธุรกิจอะไร รายได้มาจากไหน อนาคตจะโตยังไง มีความเสี่ยงอะไรบ้าง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ออกกี้ครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ DAOL ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยสิว่า POP MART เขาเป็นใครแล้วก็เขาทำธุรกิจอะไรบ้าง
POP MART นะครับเป็นบริษัทจีนที่ขาย Art Toy สำหรับนักสะสมเป็นหลักนะครับ ที่เรียกว่า Art Toy นะครับเพราะว่าเป็นของเล่นที่ดัดแปลงนะครับมาจากผลงานของ Artist ที่มีตัวตนอยู่จริงนะครับมีชื่อเสียงอยู่จริง โดยที่ตัว POP MART เนี่ยจะเอาตัว Art Toy นะครับมาขายในรูปแบบของกล่องสุ่มนะครับหรือว่ากล่องจุ่มที่คนไทยชอบเรียกกันนั่นเอง ก็คือเราเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่าข้างในจะเป็นตัวไหนในคอลเลกชันนั้นนะครับจนกว่าเราจะเปิดออกมา โดยหนึ่งคอลเลกชันนะครับจะประกอบไปด้วยตัวที่แตกต่างกันประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ตัวนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ตัว rare นะครับซึ่งมีโอกาสออกน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนั้นเรียกว่าตัว Secret ซึ่งตัว Secret เนี่ยก็จะมีมูลค่าสูงกว่าหน้ากล่องที่เราซื้อไปด้วยซ้ำนั่นเอง
แล้วรายได้ของ POP MART มาจากส่วนไหนบ้าง
ข้อมูลล่าสุดนะครับนะครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่ารายได้กว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของ POP MART เนี่ยมาจากการขายตัวละครจาก artist ในสังกัด ถ้าเราเจาะลึกไปมากกว่านี้นะครับเราก็จะเห็นว่า Molly นะครับมีรายได้คิดเป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ The Monster นะครับหรือว่า Labubu นะครับประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตัว Skullpanda นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Dimoo Crybaby นะครับอย่างละ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี Hirono อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัว POP MART เนี่ยก็ไม่ได้ขายแต่ตัว Artist ไอ พี นะครับเขายังขายของเล่น Art Toy นะครับที่มาจากตัวละครลิขสิทธิ์ข้างนอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Disney Marvel Genshin Impact หรือว่าตัวละครจากอนิเมะญี่ปุ่นนะครับเช่นโคนันเป็นต้น ซึ่งรายได้ของ License ไอ พี ตรงนี้นะครับคิดเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ทำไม POP MART ถึงเป็นที่นิยมขึ้นมาแล้วก็จุดเด่นที่เขามีคืออะไร
POP MART นะครับไม่ได้ขายแต่ Art Toy ธรรมดานะครับแต่ว่าขาย Art Toy ที่แต่ละตัวเนี่ยมี character ของตัวเองนะครับมี story background นะครับมีที่มาที่ไปของตัวเอง ตามเท่าที่ artist คนนั้นเนี่ยรังสรรค์ออกมา ยกตัวอย่างเช่น Cry Baby นะครับซึ่งรังสรรค์โดยคุณมอลลี่นะครับศิลปินคนไทยคนแรกที่ได้ร่วมงานกับ POP MART โดยคุณมอลลี่นะครับพยายามจะนำเสนอแนวคิดต่อการร้องไห้นะครับลงในชิ้นงาน Cry Baby ของเขานั่นเอง แต่หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญของ POP MART เลยนะครับก็คือเหตุการณ์ Labubu นะครับจากซีรีส์ The Monster ตั้งแต่ที่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับก็นำ Labubu นะครับถ่ายคู่โพสต์ลง Instagram ไปนะครับก็กลายเป็นไวรัลไปเลย จนทำให้รายได้ต่างประเทศของ POP MART เนี่ยโดยเฉพาะจาก Labubu นะครับโตกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบสี่
POP MART มีขายผ่านช่องทางไหนบ้างแล้วก็ถ้าเกิดคิดเป็นรายได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
รายได้ของ POP MART นะครับมาจากในจีนเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราพูดกันถึงเรื่องช่องทางการขายนะครับ POP MART เนี่ยขายผ่านหน้าร้านของตัวเอง แล้วก็ตู้หยอดเหรียญนะครับหรือว่า Robo Shop หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขายผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขายส่งให้กับร้านค้าของเล่นอื่นๆนะครับหรือว่า wholesale เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง
POP MART มีคู่แข่งเป็นใครบ้าง
คู่แข่งหลักของ POP MART นะครับคิดไวๆเลยมีอยู่ สาม เจ้าด้วยกัน เจ้าแรกก็คือ Miniso นะครับเจ้าของแบรนด์ Top Toy ที่เริ่มลุกเข้าตลาด Blind Box หรือว่ากล่องจุ่มกันบ้างแล้วนะครับจุดแข็งก็คือเขาตั้งราคาถูก คู่แข่งรายที่สองเลยนะครับก็คือ Minicom Toy นะครับหรือว่าเจ้าของ Bearbrick ที่คนไทยน่าจะรู้จักกัน ข้อที่สามเลยนะครับก็คือ Funko Pop นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งจากสหรัฐก็จะขายของเล่น figure นะครับที่อิงจากภาพยนตร์แล้วก็ตัวละครการ์ตูนลิขสิทธิ์ต่างๆนะครับ
แบบนี้ในอนาคต POP MART จะเติบโตไปในทางไหนได้บ้าง
POP MART นะครับตอนนี้มีแผนที่จะขยายหน้าร้านนะครับออกไปทั่วโลกเลยนะครับประมาณ สามพันสองร้อย สาขา แล้วก็มีการขยายตู้ RoboShop หรือว่าตู้หยอดเหรียญนะครับอีก สองพันห้าร้อย ตู้ทั่วโลกภายในปี สองพันยี่สิบหก นอกจากนั้นแล้วนะครับบริษัทเนี่ยยังพยายามรุกตลาดต่างประเทศมากขึ้น มีแผนจะขยายสาขาในต่างประเทศเนี่ยร้อยสาขาในอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วย ปัจจุบันนะครับกระแสลาบาบูเนี่ยก็ยังคงอยู่นะครับทำให้ POP MART เนี่ยยังคงขยาย line product มากขึ้นนะครับนอกจากกล่องจุ่มด้วย มีทั้ง accessory นะครับแล้วก็ตุ๊กตาผ้านะครับหรือว่า plush toy ที่กำลังเป็นที่นิยมมากเลยนะครับพูดง่ายๆคือตุ๊กตาที่สามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นั่นเอง
ความเสี่ยงที่ POP MART ต้องเจอมีอะไรบ้าง
มีอยู่ ห้า ข้อหลักๆนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือการที่บริษัทเนี่ยพึ่งพา ไอ พี หรือว่าตัวละครเดิมๆมากเกินไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ความนิยมของตัวละครใดตัวละครหนึ่งเนี่ยก็จะเสื่อมค่าไปตามกาลเวลา ข้อที่สองนะครับก็คือการแข่งขันที่ยังสูง ปัจจุบันเนี่ยทั้ง Miniso เองนะครับหรือว่า Funko Pop เนี่ยก็ยังแข่งขันกันแย่งตลาด art toy นะครับอยู่ในปัจจุบันอยู่ ข้อที่สามนะครับก็คือการรุกตลาดต่างประเทศเนี่ยอาจจะท้าทายนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเช่นในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มีแบรนด์เจ้าตลาดนะครับที่มีฐานแฟนคลับเนี่ยเหนียวแน่นกันอยู่แล้วนะครับการจะไปเจาะหรือว่าเปลี่ยนความนิยมของคนในภูมิภาคอื่นเนี่ยก็อาจจะยากนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือเรื่องเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวนะครับเพราะว่า art toy หรือว่าของสะสมเนี่ยก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยถ้ากำลังซื้อของคนในประเทศจีนหรือว่านอกจีนเนี่ยมีการชะลอลงนะครับก็อาจจะกระทบต่อ demand แล้วก็รายได้ของ POP MART ได้ข้อที่ห้านะครับก็คือปัญหาคลาสสิกเลยนะครับก็คือปัญหาการที่มีคนเนี่ยพยายามซื้อของไป resale ในตลาดมือสองการที่คนเนี่ยเริ่มหันไปซื้อของในตลาดมือสองมากขึ้นนะครับก็จะมีการกดราคาให้ถูกลงแล้วของที่หายากต่างๆเนี่ยพอมันเริ่มออกมาเต็มไปหมดในตลาดก็อาจจะทำให้ความน่าสนใจของการสะสมเนี่ยอาจจะน้อยลงไปด้วย
จริงๆแบบดีมูก็มีแล้วอะถ้าเกิดว่าอยากมีหุ้น POPMART เป็นของตัวเองบ้างต้องทำยังไง
ถ้ามีดีมูแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีหุ้นนะครับก็สามารถมาเปิดบัญชีกับเราได้นะครับ DAOLSEC Smart Forex ถ้าอยากเทรด POP MART ผ่าน ดี อาร์ นะครับก็มี ticker นะครับ POPMART แปดสิบ นะครับก็ไปเทรดกันได้คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครมีคำถามก็อย่าลืมถามกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ